สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถึงแล้วครับทริปเที่ยวภูทับเบิกนะครับ ตอนนี้ก็พักที่โรงแรมที่กทมหัวหมากริเวอร์เทลโฮเทลนะครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราถึงเขาค้อแล้วนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วก็มามาทัวร์พามาแวะทานข้าวที่
ไร่
ไร่
จันแรม
ไร่จันแรม
นะฮะ
ก็ตอนนี้ทานข้าวกันเสร็จแล้วค่ะ ก็จะเที่ยวเที่ยวแถวนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวเขาทัวร์ก็จะพาไปที่พัก ก็
วันนี้อากาศเป็นยังไงครับประธาน
ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ สิบแปด องศาสบาย
โอ้
เย่
หนาวมากเลยนะ
สบาย อะ
เหงื่อไม่ออกเลยนะมาเนี่ย
เหงื่อไม่ออกเลย สบายมาก
อ่าลองหันไปทางนี้ครับนี่ฮะวิวสวยครับวิวให้ดูวิวก่อน
อันทางไหน ค่ะวิวสวยวิวสวย มาเร็วเร็วมาเข้ากล้องกันเร็ว
ดูหน้าประธานไปเยอะแล้ว
เร็ว
นี่ครับวิวเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ เป็นร้านอาหารอยู่บริเวณ เชิงเขาครับ นะฮะเห็นวิวภูเขา
ทำไมแดดที่นี่ไม่ร้อนอ่ะ
นะลมเย็นนะฮะลมเย็นเจี๊ยบเลย
แดด แดดไม่ร้อนนะ แดด แดดไม่ร้อนเลยที่นี่
มันโดนหมอก
นะฮะคณะทัวร์ก็มากันหลายคนแต่ตอนนี้เหลืออยู่
แต่ว่า
หนาว
สองคน นะฮะพอดีเพิ่งทานอาหารกันเสร็จก็เลยออกมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูกัน เป็นไงครับอีบรรยากาศดีไหม
ด
อากาศดีมากหนาวตอนมาเนี่ย
ี
ตอนนี้อยู่กลางแดดยังไม่
ตอนนี้อยู่กลางแดดสบาย
ยังไม่หนาวเลย ตอนนี้ไม่หนาวแล้ว
โอเค
เออ เพิ่งถอดเสื้อหนาวเมื่อกี้นี้ขี้เกียจใส่
อาหารเป็นไงครับที่ร้านอะไรจันแรมเนี่ย
ก็
ค่ะ
อร่อยดี
ไร่จันแรมอร่อยทุกอย่าง
อ่า ตรงนี้
สวัสดีครับ
ครับประทับใจไหมครับตรงนี้อ่าไร่จันแรม
ก็ ครับผมอาหารอร่อยนะครับ วิวทิวทัศน์สวยงามครับ
ครับ
ประทับใจที่แดดไม่ร้อน
ผม ประทับใจที่
อ่า
มีแดดแต่ไม่ร้
ครับ
<laughs> แดดไม่ร้อน
อน
ครับครับ
แดดเย็นที่นี่แดดเย็น
ครับ
แดดเย็น
อากาศเย็นพอดีพอดีเลยครับผม
นะอยู่ที่เขาค้อใช่ไหมฮะ
ครับครับใช่ครับที่เขาค้อครับ
เขาค้อจังหวัดอ่าเพชรบูรณ์
จังหวัดเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
อ่าโอเค
อีกสองวันขึ้นภูทับเบิก
อ่าเดี๋ยวพอเราทานเสร็จอ่าเสร็จอาหารเมื่อนี้เราก็ไปต่อกัน
เขาก็พาไปนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยที่เขาโปรแกรมอะไร
ที่ท่องเที่ยวแถวนี้ ครับ แล้วก็เข้าที่พักตอนช่วงเย็นนะ
แล้วก็เข้าที่พัก แล้วพรุ่งนี้ก็เที่ยวที่เขาค้ออีกวันหนึ่ง
โอเคบรรยากาศดีมากครับ
โอ้สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับช่วงเช้านะครับ จากคลิปท่องเที่ยวนะครับคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งบนภูแก้วรีสอร์ทนะครับ ที่เขาค้อนะครับนี่คือจุดชมวิวทั้งหมด บนจุดชมวิวจะมีร้านกาแฟ เป็นจุดขายของรีสอร์ทที่นี่นะครับ สบายอากาศดีบรรยากาศดี วิวดีวิวสวยครับ ตกแต่งไปด้วย ทุกอย่าง
เมื่อเช้าอุณหภูมิบนนี้กี่องศาครับพี่วัด
ลงตัวนะครับ เมื่อเช้าอุณหภูมิบนนี้เห็นก็บอกว่าสิบเอ็ดองศานะครับ
อ๋อ หนาวมาก
หนาวมากเมื่อกี้ตอนขึ้นมาสิบสี่แล้วตอนนี้ขึ้นมาตอนนี้เอ่อก็เกือบ เอ่อสองโมงเช้า
ครับ
นะครับก็อาจจะร้อนสักหน่อยแต่ก็ไม่ร้อนใส่เสื้อหนาวได้สบายยืนแดดเหงื่อไม่ไหลนะฮะดู
นี่ผมแพนให้ดูนะว่าพี่วัดยืนอยู่นี่มองเห็นขุนเขาหมดครับ
เอ่อ หมุนเขาเนี่ยนะ
นะ
สวยมากเลยเนี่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 ย
ครับ
เห็นไหมครับสวยจริงๆครับนี่นะที่เที่ยวให้เพื่อนที่จะมายังทันเนี่ยครับธันวานี้
เนี่ย
คงจะหมดหน้าหนาวธันวานี้ก็มาทันอีกนะครับ
ครับเนี่ยวิวสามเอ่อร้อยแปดสิบองศา
แต่ว่าต้องจองหน่อยนะครับถ้าธันวาช่วงปีใหม่พอดี นะครับนะครับ มาพักที่ที่นี่ก็ได้โรงแรมที่นี่หรือมาพักที่ไหนก็ได้
ชื่อภูแก้วแอดเวนเจอร์
ครับภูแก้วแอดเวนเจอร์ตรงนี้ไอ้จุดนี้ถ้าถ้าจะมามาจุดนี้ก็ต้องมาพักที่เขานะครับ เมื่อเช้าก็ไป รับประทานอาหารเช้า ที่ โรงอาหารของเขาก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับก็มาขึ้นมาบนนี้ครับ
ครับ
นี่ครับ
เนี่ยเดี๋ยวผมผมให้ดูวิวด้านหลังของวิวัฒน์นะเป็นเขา
เยอะเลย อ่า ส่วนใหญ่ขึ้นมาถ่ายรูปนี้หมายความว่าเป็นจุดชมวิวของรีสอร์ทนี้ก็หมายความว่า
อ่า ครับสวยมากครับสวยมาก
สวยสวยสวยนะครับ เห็นไหมครับมีมีหมอกบางๆ
โอเคครับ อ่า
จางๆเห็นไหมขนาดแดดออกถือว่าแดดร้อนมากนะครับแต่ยังมีหมอกจางๆนะครับ ตอนนี้เรามาที่อ่าพระตำหนักเขาค้อนะครับอยู่บนเนินเขา เขาค้อนะครับ ด้านขวามือผมนู่นเห็นทางไกลนู่นมันเขาเป็นพระตำหนักนะครับส่วนตรงนี้เป็นจุด ชมวิวนะครับ จุดชมวิว
ครับไหนพี่วัดพาเพื่อนไปดูดิอยู่ตรงไหนจุดชมวิว
นะครับ นี่ครับตามมาเลยครับตามมาตามเลย <laughs> ตามเลยครับตามมา
<laughs>
เห็นไหมครับ
อ๋อ
สวยไหม
โอเคเลย
บรรยากาศ เนี่ยครับ น่าดูมากเลยเดี๋ยวผมก็จะเอาสักรูปหนึ่ง
นะ อื ม ครับ
นะครับสุดยอดเลยนะครับ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายให้เห็นวิวชัดๆมันมันย้อนแสง
นะครับทางใต้บ้านเราไม่มีนะครับ แวะมา ให้เพื่อนๆดู
อืม
นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับ
โอเค
สวยจริงๆอากาศหนาวด้วยครับอากาศไม่ถึงกับหนาวแต่ว่าเย็นสบาย นะครับ ตอนนี้ทางผมมาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วตอนนี้ ที่ผมยืนอยู่นี้ เป็นร้านอาหารในมื้อค่ำนะครับเป็นชื่อร้านไร่สองเราครับผมเมื่อกี้ก่อนที่จะมาถึงไร่สองเราที่ร้านอาหารนี่เราพักที่ ตีนเขาของเขาค้อ ที่รีสอร์ท ภูแก้วแอดเวนเจอร์นะครับ ตอนนี้ก็ก็อยู่ที่หน้าร้านนะครับบรรยากาศมันสวยดี ก็เลยบอกอากาศก็ก็ยังดีอยู่ ไม่ถึงกับหนาวแต่ผมยังไม่ยังไม่ใส่เสื้อหนาวนะคงคิดว่าคงจะใส่พรุ่งนี้นะครับก็หนาวอยู่ก็โอเคอยู่ครับอากาศ ดีนะครับทริปนี้คิดว่าเป็นทริปที่มาสำรวจให้เพื่อนๆมาเที่ยว ทางเพชรบูรณ์ตรงนี้ก็มาได้เลยนะครับ
ตอนนี้พี่วัดรอทานทานมื้อมื้อค่ำอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมื้อค่ำครับคิดว่าน่าจะอร่อยนะดูร้านแล้วก็ สดใส
อ่าเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศร้านให้ดู
นี่อีกที่หนึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับก็คือวัดผาซ่อนแก้วนะครับ วัดนี้กว่าจะเข้ามาได้ต้องผ่าน state quarantine ผ่านการตรวจสอบเนี่ยฮะใส่ต้องใส่แมสผ่านเช็คคนเยอะมากนะครับ ผมเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะฮะวัดผาซ่อนแก้วตรงนี้นะครับ เห็นว่าสวยงามมากข้างในนะครับนี่ด้านหน้า
อ่า
ของวัดผาซ่อนแก้วนะครับ
อ่าตกแต่งสวยนะบรรยากาศ
ตกแต่งสวยนะครับบรรยากาศ
อ่าตกแต่งเหมือนสถาปัตยกรรมแบบร่วมสมัยอะไรทำนองนั้น
ร่วมสมัยนะฮะ
เดี๋ยวผมซูมให้ดู
อ่า
สวยงามครับ เที่ยงนะครับที่เขาค้อครับ พร้อมกันที่โต๊ะอาหารนะฮะเอาพี่วัดรายงานสดครับ
รายงานสด จากเขาค้อนะครับ ตอนนี้ก็หลังจากวัดมาวัดผาซ่อนแก้วแล้วก็มาครัวเขาค้อมาพักอาหารเที่ยงที่นี่นะครับก็ดูเมนูแล้วก็น่าจะอร่อย นะครับคงจะแซ่บอีหลีภาษาอีสาน <laughs> ภาษาใต้บ้านเราว่าลอยจังหู้
<laughs>
อืมอร่อยจังเลยไล่จากนู่น
เมนูไม่มาทีก็รู้แล้วนะว่าอร่อยนะ
เออ อร่อย
ครับแนะนำร้านอาหารร้านนี้หน่อย
ค่ะ อ่ากับรูปถ่ายค่ะ
แนะนำยังไงอ่ะไม่รู้จักไม่เคยมา
<laughs>
เออก็
คงอร่อยมากนะคะเพราะว่าไกด์พามาแบบนี้ต้องอร่อยแน่
ดูหน้าก็อิ่มแล้ว
อ่า
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can.
ที่ไร่จี
ใช่
บี
ได้จีบีก็เป็นเป็นทุ่งที่เขามีดอกไม้มีร้านกาแฟมีกังหันลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สนุกดี ก็แต่ว่ายังดูท่าทางแล้วเพิ่งจะแบบบุกเบิกอะเนาะเพิ่งเพิ่งทำ
ครับ
อ่า
ยังไม่ค่อยแบบโอเคเท่าไหร่แหละ แต่ว่าก็ก็ดูแล้วดีอะค่ะ
ครับด้านหลังก็คือร้านกาแฟใช่ไหมครับ
คือ ร้านกาแฟแล้วก็มีสวนดอกไม้มุมนู้นก็
แดดแรงอ่ะแดดร้อน
แดด ตอนนี้เริ่มจะร้อนแล้วช่วงบ่ายนะแต่ก็ก็ก็พอทนได้เพราะว่าผมยังใส่เสื้อหนาวอยู่เลยเพราะว่าถ้า
ครับ
มันหนาวมันหนาวแต่แดดมันร้อนไง
พอลม แดดมันร้อนนะฮะลมมันโกกก็จะหนาวนะครับ ก็มีของเล่นชิงช้ามีรูปม้ามีรูปกวางนะครับ
ครับมีชิงช้าแบบชาวเขาใช่ไหม
นะครับก็มีดอกไม้นานาชนิด ก็ไม่ต้องไปเชียงใหม่แล้ว
อืม นี่ตัวอะไรเนี่ยยืนอยู่สองสามตัวเนี่ย
เนี่ยม้าตัวม้าตัวกวางอะไรเนี่ยครับ
ร้อน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ๆอยู่ที่รูท
อยู่ที่รูทสิบสอง
สองค่ะ
อาเชิญโฆษกพี่วัดว่าวเลยครับ
อ่ารูทสิบสองวันนี้เป็นวันที่สามนะครับ
ของพวกเรา
ของเขาค้อในการทริปครั้งนี้นี่
ของทริปครั้งนี้
นะครับอันนี้ร้านรูทสิบสองเส้นทางที่จะผ่านไป
อืม
ไปภูทับเบิก
ภูทับเบิกนะครับก็แวะมาถ่ายรูป กินกาแฟ
อาทิตย์นี้เรามีเพื่อนที่ว่าอยู่ในกลุ่มเข้ามาใหม่แล้วไปร่วมงานครั้งแรกก็คือเพื่อนจีน่านะครับเข้ามาด้วยนะมาร่วมทริปด้วย
อ๋อ อ่าแล้วก็
แล้วก็พี่ชาย
อ่า ครับแล้วก็พี่ชาย
ใช่ จะเลยเดินใหม่ที่เข้าเข้าออกออก
นะครับ
ครับ ทีนี้อยากจะสัมภาษณ์
อ่า
สองคนนี้ครับ
สองคนนี้
เอาพี่ชายในฐานะที่จะเข้ากลุ่มเพื่อนฉันเนี่ย
เอาพี่ชายเหอะจีน่าคุยกันแล้วเราเที่ยวกันแล้ว
แสดงความรู้สึกหน่อยตอนนี้รู้สึกยังไง
รู้สึกอึดอัด
<laughs>
เปล่าครับพูดเล่นรู้สึกสนุกดีครับ
อ่าครับจีน่าครับรู้สึกยังไงครับที่ได้มาเที่ยว
happy ค่ะ
ประธานมีอะไรจะพูดไหม
ไม่มีค่ะ happy happy
ประธาน เออ
แค่นี้ใช่ไหม
หัวหัวหน้าหัวหน้าทัวร์ พี่เล็ก
อ่า สมายเล็กสมายทัวร์
ดูแลทุกอย่างค่ะ
เล็กสมาย
<laughs>
เล็กสมายทัวร์ค่ะ
ทัวร์ ตอนนี้เรามาถึงที่ เขตอุทยาน
ภูหินร่องกล้า
ภูหินร่องกล้านะครับผมที่เราเดินอยู่นี่คือลานหินปุ่มทั้งหมดนะครับเป็นตะปุ่มตะปับ ตะปับเป็นเมื่อก่อนคอมมิวนิสต์ใช้ตรงนี้เป็นร่องในการหลบหนี ในการสู้กับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เป็นปุ่ม
ไหนผมผมดูดิ
ตอนนี้เรากำลังเดินที่ลาน หินปุ่มนะครับเพื่อจะไปสู่ลานหินแตกนะครับ
โอเค ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมถ่ายตามหลังไปนิดนึงว่าดูเป็นยังไงโอ้โหเดินยากเหมือนกันครับ
ดูนะครับ ยากไหมครับเดิน
อาจจะสะดุดได้ครับ
ครับผลที่สุดก็มาถึงที่ภูหินร่องกล้านะครับบริเวณนี้ครับ
ครับ
ทั้งหมดคือภูหินร่องกล้า เป็นจุดชมวิวนะครับ จุดเช็คอิน ข้างหลังก็เป็นหน้าผาไปเลย ดูวิวจากนู้นเลยครับผม
ครับ
ครับสิ้นสุดตรงนี้ครับ
ครับคือจุดที่พี่วัดยืนอยู่นี่เขาเรียกว่าลานหินปุ่มใช่ไหมครับ
ภูหินแตก แตก นะครับครับลานหินปุ่มแล้วก็เป็น
อ่า
หินแตกแยกออกมา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูที่ขา
อ่า
นะฮะคือหลังพี่วัดนี่ก็คือเป็นหุบเหวแล้วนะฮะ
เหวฮะสุดแล้วสิ้นสุดของหินนี้แล้วนะครับผม
อ่า คือเป็นจุดสูงสุดเลย
เดี๋ยวถ้าใครจะเดินมาเดินมาทา
อ่า
ของเขาเรียกลานหินปุ่ม
งนี้นะมันจะ
ลานหินปุ่มนะครับผม
น่ากลัวมาก
ครับ มาที่หินแตกเสี่ยงๆเนี้ย
อ่าครับเดินยากครับเดินยาก
เดินยากมากครับตอนนี้ กว่าจะขึ้นมาได้ผมคานขึ้นมาครับเมื่อกี้
เนี่ย <laughs> เนี่ยพี่วัดชี้มือไปทางนู้นนี่
อ่าดูนะครับเห็นไหม
นั่นเนี่ยเป็นปุ่มตะป่ำ
นี่ครับ
นะฮะสมาชิกก็อุตส่าห์
อืม
อดรนทน พยายามเดินขึ้นมา
อืม
หอบแฮกๆฮะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นั่นเลย
<laughs> เออเนี่ยพี่วัดใช้ได้เนี่ยสุดยอดครับพิชิตแล้วลานหินปุ่ม นะหลังพี่วัดนี่ก็น่ากลัวครับไปเกินนั้นไม่ได้แล้วครับเป็นหน้าผาสูงชัน
นี่ขึ้นมาที่ภูลมโลนะครับผม มาดูดอกพญาเสือโคร่งเนื้อ เห็นไหมครับสีชมพู แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ไม่เต็มที่มันไม่ผลิใบเต็มที่นะครับนี่อยู่ที่บนยอด สูงกว่าน้ำทะเลนะครับอยู่บนดอยภูลมโล นะครับ
วิวสวยนะ
วิวสวยมากครับผมอากาศค่อนข้างจะจะหนาวอยู่นะครับ แต่ไม่ถึงกับหนาวมากนะครับเพราะมีแสงแดด
ครับ
ก็โอเค
เส้นทางที่พี่วัดขึ้นมาเมื่อกี้ต้องใช้กระบะโฟวินนะ
อ่าครับนั่งมาตลอดทางครับ
อ่า ครับรถเก๋งหมดสิทธิ์ขึ้นครับ
หมดสิทธิ์ขึ้นนะครับผม อย่างแรงเลยครับเมื่อกี้ขึ้นมา ก็ประมาณสัก จุดที่กินข้าวเมื่อกี้ที่ภูหินร่องหินแตกภูหินแตกงั้นแหละ
อ่า
ภูหินแตกงั้นนะก็ผาแตกอะไรงั้นนะครับผมก็มา
ครับ
ขึ้นมาก็ประมาณสักเกือบสามสิบกิโลอะฮะ ตรงนั้น
ครับ อ่าเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูวิวก็แล้วกันนะพี่วัด
อ่า
อ่าดูวิวบริเวณภูลมโลนะฮะ เนี่ยเป็นลานกว้างๆลานหญ้ากว้างๆแล้วก็ด้านข้างนี่ก็เต็มไปด้วย ต้นนางพญาเสือโคร่ง
นี่ครับด้านนู้นครับที่เป็นสีสีแดงๆ
นะฮะ อ่าเนี่ยฮะ
ตาลแต่มันไม่ถึงกับ
ครับ
เป็นสีชมพูนะฮะ
ครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ
จะเป็นหน้าน่าจะเป็นหน้าปลายปลายธันวาขึ้นต้นมกรา
อ่า ตรงนี้คือต้นนางพญาเสือโคร่ง
งั้นนะนางพญาเสือโคร่งนะครับ
ซากุระเมืองไทย พอดีเพิ่งเริ่มจะ ผลิดอกนะฮะตูมๆอยู่
ครับ ตูมๆอยู่เมื่อกี้ขับผ่านมาตลอดเส้นทางนะครับ
เป็นแนวยาวตลอดหลายกิโลเลยครับ
อ่า
สวยครับสวย เดี๋ยวให้ดูวิว นะฮะพี่วัดลองบรรยายไปด้วยครับเป็นหมอกใช่ไหมฮะ
อ่าเป็นหมอกนะครับวิวนี้ก็เป็นหมอกนั้นคงจะเป็นหมู่บ้านคนอยู่นะข้างล่างนั้น
อ่าเป็นหมอก ครับ
รถจอดเต็มเลยนะ
เนี่ยผมเดินไปก็ยังเสียวๆนะฮะ
อ่าเห็นไหม
ถัดจากนี้ไปก็เป็นหน้าผาแล้วครับ
ครับอืม
นี่ฮะซูมไม่เห็นนะฮะ
อ่า
คือขุนเขาแล้วก็มีชาวเขา
ทำไร่
เขาก็ทำไร่พื้นที่การเกษตรนะฮะมีการถาง
ไม่แน่ใจว่าจะปลูกต้นใบชาไหม
อ่าน่าจะเป็นพวกชาหรือไม่ก็พวกพืชเมืองหนาวนะฮะนี่ซูมเข้าไป
นะ อ่า อ่าพวกคะน้าพวกผักกาด
อ่า นี่ครับ
กะหล่ำมาครับผม
เขาทั้งลูกครับเป็นพื้นที่เกษตรหมด
อืม
นะฮะ
ดูให้ดีเห็นไหมครับเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องทำเป็นแปลงเกษตร
ครับ สวยครับ ตรงนี้ก็เป็นชุมชนอะไรไม่ทราบครับเนี่ยขยายให้ดู
อืม
บรรยากาศ ภูทับเบิกช่วงช่วงเย็นครับ
กินหมูกระทะสองกระทะใหญ่
นะฮะท้องฟ้าก็
เขาบอกแล้วเมื่อกี้บอก
สวยงามครับ ครับมองไปก็จะเห็นรีสอร์ทเป็นหลัง
ไม่ไหวแล้ว
ๆนะฮะ
ซื้อเยอะเลย
ครับ อยู่ท่ามกลางหุบเขาครับ
ตอนนี้มาถึงที่ภูทับเบิกแล้วครับ มาพักที่บ้านไร่ไร่มะลิหอมนะครับนี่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 บรรยากาศทั้งหมดนะครับ
ลี่หอม
ภูทับเบิกก็เป็นอย่างนี้ครับ
ครับ
อยู่ตามภูเขา ที่พักอยู่ตามภูเขา เป็นโฮมสเตย์นะครับ
อืม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ
ก็
บรรยากาศช่วงนี้ประมาณกี่โมงครับพี่วัด
ตอนนี้ก็ประมาณสักห้าโมงเย็นแล้วมั้งครับผม
อ่านะฮะนี่ฮะ
ห้าครึ่งแล้ว
คือบรรยากาศในหุบเขานี่จะเห็นเป็นหมอกหมดแล้วครับ
อืม
นะฮะไปทางมุมไหนก็เห็นเป็นหมอกหมอกแล้ว เดี๋ยวจุดเช้าเนี่ยเห็นว่าตรงนี้ก็จะสามารถมองทะเลหมอกเห็น
อืม
นะฮะแต่ว่าถ้าว่าไปใกล้ริมทางนู้นก็จะเห็นชัดกว่าเดิม
อืม
อากาศเป็นยังไงพี่วัดตรงนี้
หนาวใช้ได้นะครับผมก็หนาว
ตอนนี้ตอนนี้ห้าโมงกว่านี้ก็ประมาณ อ่าสิบเจ็ดองศาใช่ไหม
ใช่กลางคืนก็บอกว่าประมาณสิบสี่ถึงสิบหกนะครับผม
อ่าแต่เช้าหัวเช้าหัวดึกนี่เห็นว่าตกประมาณสี่องศาเลยอ่ะ
สี่องศาเลยนะอืม
อ่าสี่สี่ถึงเจ็ดองศา
อืม
นะฮะสวยครับสวยประทับใจ เผื่อเพื่อนๆมีโอกาสแวะมาเที่ยว ทางนี้นะก็แวะมาได้เลยครับภูทับเบิก สวยงามครับ
ยามค่ำคืนวันนี้นะครับ จากเขาค้อ
เราไม่รู้แบบไหนถูกแล้วกัน
ก็
อันนี้ถูกแล้วใช่ไหม
ไปที่ภูหินร่องกล้ามาที่ภูทับเบิกนะครับ พี่ใหญ่พี่รองนะฮะพี่เอ้พี่ชายกลางเรานี่กินกันอย่างสนุกสนาน เพราะว่าเราต้องชดเชยในช่วงที่เราเสียพลังงาน ท่านประธานท่านประธานสมใจท่านก็ไม่เบาฮะตอนนี้ท่าน <laughs> ขยุกขยุ่มอยู่นะฮะเพราะว่าเราเสียพลังงานเยอะเพราะว่าช่วงที่เราบุกภูหินร่องกล้านั้น เราไม่มีน้ำดื่มนะฮะอาหารการกินพี่ใหญ่ของเราเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
อร่อยมากครับ
อืมคือ
บรรยากาศดี
ครับสุขภาพร่างกายพักฟื้นมาแล้วยังครับ ผมตอนนี้ได้ได้ได้รับประทานอาหารแล้วเนี่ยตอนนี้ฮะ
ไม่ ไม่ต้องพักแล้วครับกินต่อเลย
หมูกระทะ อืมแต่พี่แต่พี่รองของเรานี่ไม่พูดไม่จานะฮะยิ้มอย่างเดียวฮะ
เอาเลยพร้อมๆแกงเอาเลย
เออ
ช่วงนั้นหายใจหอบรู้สึกจะลมจับใช่ไหมโอ๊ยเราก็ได้บรรยากาศของ อาอากาศยามค่ำคืนนี้นะครับ อากาศเย็นดีฮะ อยู่ในช่วงประมาณสักสิบสองนะฮะสิบสองหรือสิบห้าองศานะครับ ผมกำลังพอดีพอดีเลยฮะ อากาศตอนนี้เนาะครับ แต่คาดว่าดึกๆคงจะอากาศคงลดลงนะฮะ
นี่ครับ บินบินบินมาแล้ว
ถ้าถ้า ถ้าใครมาภูทับเบิกอย่าลืมนะหมูกระทะ
น้องก็รอบินไม่รู้
แบบนี้